อัปเดตอาการป่วยพี่ถังทอง ตอนนี้พี่ถังทองเนื้องอกเขาบวมขึ้นเยอะมากเลย แม่บีเลยต้องไปหาหมอก่อน กำหนดที่หมอนัด ตรวจดูอาการนะคะ ตอนนี้ปากพี่ถังทองบวมมาก เขาก็ เป็นเนื้องอกเหมือนพี่ถังเงินนะ สงสัยแม่บีคิดว่าเขาคงเป็นกรรมพันธุ์ น่าจะเป็นมะเร็งที่ปากเหมือนกัน ตอนนี้เขาแก่มากแล้ว ก็รักษากันไปตามอาการ ก็ดูแลอย่างดีที่สุดแล้วนะคะ พี่ถังทองก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหน พี่ถังทอง เดี๋ยวไปเอายาแก้ปวดนะลูก ไปหาหมอกันนะ ให้หมอดูนะ น้องบีมนี่รักพี่ถังทองมาก ถ้าพี่ถังทองเป็นอะไรไปนี่น้องบีมร้องไห้แน่นอน ไปหาหมอนะคะถังทอง แม่พาไปหาหมอนะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวแม่บีก็พาพี่ถังทองไปหาหมอก่อน ปากเขาบวมมาก นี่แม่บีพาพี่ถังทองไปหาหมอมา กลับมานี่ หมอเขาให้ใส่ลำโพงไว้นะ เพราะว่าพี่ถังทองเนี่ย ปากเขาบวม แล้วแม่ไปหาหมอหมอเขาวางยาสลบ หมอเขาก็แจ้งด้วยนะว่าเขาแก่แล้วมีความเสี่ยง ถ้าวางยาสลบเขาอาจจะไม่ฟื้น แต่ก็วางแบบอ่อนแม่บีเลยให้เขาทำ เขานี่ปากเขาเนี่ยที่บวมเนี่ย หมอเขาตัดชิ้นเนื้อเอาไปตรวจ แต่ผลยังไม่ออกนะ แล้วก็ฟันของพี่ถังทองเนี่ย โดนถอนออกไปด้วย ฟันเขาผุ ตรงเงือกที่เขาบวมบวมแบบแข็งเลย ก็ถอนฟันออกไป แล้วก็ตัดชิ้นเนื้อ แล้วก็ใช้เข็มฉีดยาเนี่ย จิ้มดูดดูดเลือดกับหนองที่อยู่ตรงช่วงปากเนี่ย เอาออกไปตรวจด้วย นี่หมอเขาก็ให้ยาแม่บีกลับมาให้พี่ถังทองกิน แล้วก็ให้ใส่ลำโพงไว้ ไม่ให้เขาเก่า แล้วก็ ล้างปาก หลังอาหารเช้าเย็น แล้วก็พ่นยาสเปรย์ แม่บีก็จะถอดหมวกไอเนี้ยลำโพงเขาเรียกลำโพงใส่ของหมาเนี่ย ให้เขาเป็นบางครั้งคราว ให้เขาพัก จะได้ไม่เครียด นี่น้องบีมนอนไอ้น้องบีมมานั่งกับพี่ถังทอง พี่ถังทองเขามานอนด้วยตรงนี้ ดู น่าสงสารหมาจังบีมสงสารพี่ถังทองปะ อืม แต่พี่ถังทองเขาก็ยังแข็งแรงอยู่นะ
เขี้ยวมัน
เขายังกินเก่งอยู่ แล้วก็ยังวิ่งเร็วอยู่เหมือนเดิม เหมือนหมาไม่ได้ป่วยอ่ะ แต่เขาก็เจ็บปากแหละเพราะปากเขาบวมเนี่ย
เย็บด้วยหมอเย็บด้วย
หวัง ใช่หมอเย็บเย็บเย็บโหแม่เห็นเขาเย็บตอนแม่ดูอ่ะ แม่อยู่ข้างนอกห้องฉุกเฉินเขาไม่ให้เขาไม่ให้อยู่ด้วยแม่มองผ่านกระจกไปอ่ะ ตอนเขาวางยาสลบพี่ถังทองตอนวางยาแม่อยู่ด้วยเขาฉีดยาเข้าไปแป๊บเดียวพี่ถังทองหลับเลย แม่ยังงงเลย
ห้องไหนห้องหน้าสุดหรือห้องไหน
ห้องหน้าห้องฉุกเฉินที่เราเคยเข้าไปแหละ
เหรอ
อ่า
ระวางยาห้องนั้นเลยเหรอ
ใช่เขาเจาะน้ำเกลือเสร็จแล้วเขาก็บีบยาเข้าไปทีละนิดอะนิดเดียวพี่ถังทองก็หลับแล้วแต่หมอบอกว่าเขาวางแบบอ่อนเขาไม่วางนานก็คือวางปุ๊บแล้วเขาก็รีบทำแม่ยืนดูอยู่อะแม่น้ำตาซึมเลยสงสารเขาเขาตัดเนื้อตัดเลือดดูดโอ้แม่เห็นเลือดอะแม่นี่เหงื่อแตกพักเลยแทบเป็นลมต้องเดินไปซื้อยาดมมาดมอะ สงสารก็สงสารแต่ก็ต้องรักษาเขาอะเพราะว่าปากเขาบวมมาก ถ้าไม่รักษาถ้าไม่ยอมวางยาเขาอะกลัวเขาจะเป็นเยอะกว่านี้เพราะตอนไปเนี่ยเขาเอาขาเขาเกา เกาตรงแก้มอะเลือดไหลเลย เลือดไหลออกมา พอไปถึงหมอเขาก็เลยให้แบบเข้าฉุกเฉินด่วนก่อน เขาไปก็รักษาเลยหมอแบบเก่งมากที่แม่ดูนะหมอทำแบบคล่องเลยอะ หมอผู้หญิงยังเด็กๆอยู่เลยหมอ นี่กลับมาบ้านก็แข็งแรงดีพี่ถังทองกินเก่ง ยังกินเก่งอยู่เหมือนเดิมแต่ว่ากินอาหารอ่อนนะ หมอไม่ให้กินอาหารแข็ง
แต่หลังจากที่ถังทองไปตัดชิ้นเนื้อถอนฟันเย็บมา ทำไมตัวมันสั่นบ่อยจัง
ๆอืม อืมเขาอาจจะแบบ หนาวมั้งหรือเขายังกลัวๆอยู่ เดี๋ยววันจันทร์นี้หมอก็นัดไปดูแผล ที่เย็บในปากเย็บหลายเข็มอยู่เหมือนกันที่เห็นบวมๆแล้วก็ตรงแก้มช้ำๆเนี่ยเป็นแผลนะ ก็เป็นแผลอยู่ยังแบบแดงๆอยู่ต้องคอยฉีดยาให้เขา ต้องคอยรักษาความสะอาด นะพี่ถังทองสู้ๆนะ หวังว่าผลตรวจชิ้นเนื้อของเขาจะไม่เป็นมะเร็ง ขอให้เป็นเนื้องอกธรรมดา
เป็นมะเร็งอ่ะไม่เกินสามเดือน
ถ้า ถ้าเป็นมะเร็งอ่ะเขาจะอยู่ได้ไม่นานพี่ถังทองอ่ะแต่ถ้าไม่ใช่มะเร็งก็ยังอยู่ได้อีกเป็นปีแหละ
ขอให้ไม่ใช่มะเร็ง
สิบสี่ปีแล้ว
ขอให้ไม่ใช่มะเร็ง
พี่ถังเงินเขาก็ เป็นเนี่ย ปากข้างเดียวกันเลย ข้างเดียวกันตำแหน่งเดียวกันเลยพี่ถังเงินเป็นมะเร็ง มะเร็งปากก็รักษาตามอาการไปจนเขาก็ไม่ไหวของเขาเองร่างกาย เขาแก่แล้วด้วย
ทำไมต้องเหมือนกันเป๊ะทุกจุดเลย
ไม่รู้ดิเป็นกรรมพันธุ์หรือเปล่า เป็นมะเร็งเขาอาจจะแบบสืบสืบเนื่องมาแบบ ก็มีโอกาสเป็นได้อะไรเงี้ยก็เลี้ยงดีที่สุดแล้วนะพี่ถังทองเนี่ยอยู่แต่ในบ้านยุงไม่ให้กัด นอนสบาย
งั้นไปแอบกินอะไรมาปะ
ไม่เคยร้อน เขาก็กินอาหารหมาปกติแต่เขาแก่แล้วอะเขาอาจจะป่วยได้บีม เพราะเขาอายุเยอะ ตอนเขาเด็กๆเขาก็ไม่มีโรคอะไรไม่ป่วยพอแก่แล้วเขาก็ป่วย เดี๋ยวแม่บี จะมาอัปเดตอาการพี่ถังทองอีกทีวันจันทร์ที่เขาไปหาหมอนะ ให้น้องบีมเขาเล่นเป็นเพื่อน ช่วงนี้ต้องแบบ ดูแลเขาดีๆหน่อย เขาจะได้แบบ รู้สึกอบอุ่น